ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะตัดกระดาษขนาด 10 คูณ 14 ค่ะ แล้วก็ขอบล่างนะคะ เราจะวัดให้สูงขึ้นมา 2 เซน ส่วนขอบบนก็ 1 เซน ระยะห่างระหว่างจุดที่เราจะทำการจุดนะคะ ห่างกัน 2 เซนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จุดสีตามจุดที่เรามาร์กไว้เลย นี่ก็จะเป็นสีจากธรรมชาตินะคะ จุดไว้ 2 อันเลย อันที่ 2 นะคะ เราจะใช้สีปากกาจากปากกาเคมีนะคะ สองอันเลย เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะก็จะเอากระดาษนะคะที่เราได้ทำการมาร์กจุดไว้ เอามาใส่ในแก้วนะคะที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเอาถุงนะคะมาปิดบริเวณปากแก้วของเรานะคะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดค่ะ แล้วก็ทำทั้งสองอันเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะได้แบบเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอเวลาจนกว่า